สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบอลครับผม โอ้กับบรรยากาศในเมื่อเช้าพี่น้อง ตอนนี้ ประมาณหกโมงกว่าหกโมงครึ่งครับหกโมงเช้านะฮะ วันนี้ครับผมมีโอกาส มาตกปลาเขื่อนอีกแล้วพี่น้อง แต่ว่ามาก่อนหมู่วันนี้เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าทีมงานติดตามมาทีหลังครับ ครับถือว่ามาตกปลามันอย่างที่พี่น้องก็จำว่าเอาบรรยากาศละมาตกปลาเนี่ยมาเฮ็ดคลิปเนี่ยแหละครับวันนี้ก็สิพามากิน ข้าวปลาอยู่เขื่อนเนาะครับเนาะนี่ก็ได้ พวก หม้อพวกเตาพวกชามมานำครับวันนี้นะฮะแต่ว่าทีมงานยังมาบ่ถึง นะครับ ผมลงมาก่อนเพราะว่าผมบ้านบ้านอยู่ใกล้กับเขานะครับเนาะ บ้านอยู่ใกล้กับหมู่กับทีมงานนะครับ ตอนนี้กับบรรยากาศครับอยู่ข้างเขื่อนครับนี่ โอ้ตะเวนกำลังจ่าเลยพี่น้องนี่ว่าพระอาทิตย์ พระอาทิตย์กำลังกำลัง ขึ้นนี่นะฮะ นี่ครับกับบรรยากาศนี่เป็นฝั่งบ้านบ่าวแจ็คครับนี่อยู่หลังนี่ นะครับ เขาลูกนี่นี่บ่าวแจ็คบ้านบ่าวแจ็คอยู่นี่แหละเลยเขานี่ไปแหละครับ ประมาณสัก สักสามกิโลพี่น้อง นี่ครับเขาเรียกว่าเขื่อนเขื่อนระบมครับ นี่ทางนี้เป็นทางของบ้านบ่าวแจ็คนะครับเนาะ เขาเรียกฝั่งเขื่อนระบมนี่เบ็ดลงแล้วพี่น้องเบ็ดลงแค่สามคันครับคือว่าตก มาตกปลาบนมามา มาเนี่ยครับคือกลับมาเอาบรรยากาศสู่พี่สู่น้องเบิ้งนี่นะครับ ได้บ่ได้ก็บ่ว่ากันได้ก็ถือว่าเป็นกำไรนะครับเนาะ ถือว่าเป็นกำไรครับ นะครับครับชมบรรยากาศรอบๆนะครับ เดี๋ยวรอทีมงานมาก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวจังไหนมื้อนี้มีเมนูเที่ยงแน่นอนครับ ติดตามครับ นี่ครับตอนนี้ทีมงานก็เริ่มทยอยมาแล้วพี่น้อง เริ่มทยอยกันมาแล้วนะครับ เด็กน้อยเด่นนำ นะครับติดตามไปเลยพี่น้อง ว่าสิมานประมาณมื้อนี้ อ่าตอนนี้ทีมงานก็มาครบแล้วครับ เด็กน้อยก็มาน้ำเด่นน้ำนี่พี่น้องเบ็ดกำลังลง หากินข้าวปลาพี่น้อง
ดูอะไรวะ ก็เห็นมันเป็นน้ำ
มาหากินข้าวปลานะครับ อ่ะเบิ่งเสียมาประมาณครับ
เขื่อน
นี่พี่น้อง เมนูอะไรครับ หมูขี่ปลาครับไข่ปลาครับเนี่ย ไข่ปลาตะเพียน นะครับโอ้ปลาแดกปองครับพี่น้องนะครับ อุปกรณ์ครบเซตครับนี่ ยังบ่เดียวครับทีมงานยังเฮ็ดของบ่เดียวอยู่ นะครับ เมนูแรกครับพี่น้อง อ่ะครับพี่น้องมาตัวนี้
เดี๋ยวเอากิโลออกก่อนที่เหลือเนาะ
เอา เอาจากทางนี้นะครับนี่ผลงานครับ หลังจากตกเลยมัดมือวันนี้พี่น้อง
หนึ่งคืน
ตั้งแต่ หนึ่งคืนครับ อันนี้ผมมาเช้าๆแล้วแต่ว่า นี่ครับนี่
ตัวนี้ครับ
ผลงานครับวันนี้อุ้ยปลากระสุนไหมพี่น้อง นี่ครับ
ปลาเล็กก็ได้
หลังจาก <coughs> หลังจากทีมงานได้
เดี๋ยวเราออก ไหน
ทำการแล้วนะครับเนาะ
ตะเพียนใส่ถัง
นี่แหละพี่น้อง มันๆครับมันๆพี่น้องมั้ย
ไม่ได้นับกี่หางได้อยู่ ห้าสิบโอ้
อ่ะนี่ครับพี่น้อง หลังจากที่เขาตกปลามาเนี่ยประมาณตอนนี้บ่ายสามครับ อ่าบ่ายสามเดี๋ยวก็ได้เวลาครับนี่ได้เวลาประชุมเพิ่งครับนี่ สุดยอดเมนูครับนี่อูอูขี่ปลาพี่น้องนี่ นั่งสิอูขี่ปลาครับนี่ นี่ครับผลงานเล็กๆน้อยๆครับเขื่อนระบมไม่เหงาครับนี่ ล่าสุดพี่น้องครับนี่ อืมครับ นี่ครับ ทีมงาน สายหื่นครับสายหื่น บ่เหงาครับเขื่อนระบมบ่เหงาพี่น้องมาครับติดตามไปเลยครับเดี๋ยวสิมีเมนูหยังอีก โอ้ยยังบ่ครัว
ครับผมตำ แตงครับ
โอ้นี่ครับ
กินกับย่างปลา
อ่านี่ครับอีกเมนูหนึ่งครับนี่
เขากล้องดียิ้มด้วย
เรียบร้อยครับพี่น้องวันนี้ นี่ครับบรรยากาศริมเขื่อน เขื่อนระบมไม่เหงาครับ
ของแท้แท้วะ
แท้ๆเนี่ยนี่ครับนี่ ตำบักแตงพี่น้อง ปลานิลเผาครับปลานิลเขื่อนระบมครับหวานหวานนี่พี่น้องนะ เนี่ยนี่มกกี่ปลาปลาตะเพียนครับได้บ่หลายครับนี่ปลาตะเพียนประมาณสักห้ากิโลเลยละ นี่ครับมาเตียบเตียบเหมือนกันครับบ่าวแจกครับทีมงานครับมา อ่ากินข้าวกินข้าวกลางเขื่อนพี่น้อง
เปิดดิ
เปิดเลย
ครับมากินข้าวด้วยกัน
กับบรรยากาศริมเขื่อน
เปิดข้าว
พาลูกพาหลานมากินข้าวตกปลาครับเอาบรรยากาศ มันๆครับวันนี้ครับครับทีมงานครับ
กินให้หมด
อ่าพี่น้องมานี่นะครับเอาบรรยากาศนี่นะครับ
จาม
มาเด้อครับพี่น้องเด้อเสียบๆเหมือนกันครับพี่น้องมา
เบามามา
ทำไมมันเหนียวจัง
อ้าวข้าวเหนียวเนาะ
อ้าวข้าวเหนียว ข้าวเหนียวต้นเหนียวเลยข้าวเหนียว
หยิบดิ
เอาอะไร นั่นน่ะปลา
ยังปั้นข้าวไม่ได้เลยโอ้
เอาปลาให้น้องเลย
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวติดมือพี่น้องเลย
เอา
กินไหม
แจ็คเอาอันนั้นน้ำ
วันนี้
แค่หมูบ่
แคบหมู
อืม
เก็บหมูมาใส่
อืมอืม
มีหอดหมูปิ้ง
นั่น
หน่อยเด็กหน่อย
โอ้ยหมูปิ้งไหนหมูซักหมดนะ
นั่นเด้ครบซื้อมา
ไหน
แน่
เนี่ย
นั่นของยังครบครบซื้อมา
นั่น
เอานี่ไม่อยากจับนี่จับน้ำมันแล้วก็ถูมือ
เออมันไม่ติดมือ
ข้าวเหนียวนี่เลย
เด็กหน่อยครับคนเด็กหน่อย ภาคกลางบ่เคยบ่เคยกินข้าวเหนียว ติดมือบัดแกนางแกคลิงนี่พี่น้องบัด
เอาน้ำมา
นั่งแก้มือ
นางแกมือของเด็กคลิงครับ มานะครับเด้อแซ่บๆกันครับ โอ้ยครับเขาเสียเปรียบมือต้นครับ
อ๋อว่าเป็นหยัง
จังแข็งไว้เนาะ
ร้อน
เขียนไหมปนิน
เผ็ดนะ แค่มัน นิดหน่อยลูก โอ้ยซื้อมันเลยวะมักเน่า
ชอบไหมเหรอ
ไม่ได้บ่อยากบ่มีอารมณ์
เอา กินเนื้อมาเนี่ยไปกินเนื้อขมขมเนื้อ
ครับปลา
ทำไมจิ้มแต่น้ำพริกอะ
น้ำกินปลา
ทำไม่ได้เหรอ
เออ
มาหามาหาปลาต้องกินปลาเรา
อุ้ยรส
เนี่ยช้อนตักเอา
อืม
ตักให้น้องเลยมึง
มันนี่ปลาเขาดีพี่น้องแต่บ่ได้ถ่ายถ่ายบ่ทัน
มีเวลาไทย
ไม่มีเวลาถ่ายเลยครับวัดปางเดียวเลยอ่ะ
ขับไปที่เราเนาะ อ๋อสวยๆเลย
นั่นดิ
พร้อมแล้ว
ไปตู้นะ
ไปที่เรา
อ๋อ
ไปกัน
ชี้เขมิ้นเลยปะ
เนี่ย ที่ฝรั่งยังดี
ขอครับปูบวบ ครับหมูแซ่บ
นะครับ หลังจากที่เรากินเสร็จแล้วนะครับ สิ่งที่เราหลงเหลือไว้นะครับเขาก็ต้อง ทำความสะอาดให้พี่น้องนะครับไม่ได้ทิ้งไว้นะครับ ไม่ได้ทิ้งไว้ให้เป็นขยะ ของธรรมชาตินะครับ นะครับ หลังจาก หลังจากที่เขา รับประทานอาหาร บนเที่ยงท้องบ่ายแล้วนะครับก็เริ่มเก็บขยะนะครับ ที่หลงเหลือไว้ครับ ดูแลซอยกันพี่น้องรักษา ทรัพยากร ของ <coughs> ธรรมชาติด้วยครับ <coughs> ครับผมอ่าแต่แล้ว หลังจากที่วันนี้ครับ เขาก็ได้กินกับของเรียบร้อยครับทีมงานเรียบร้อยแล้วนะครับกำลังจะเก็บของครับ กำลังจะเก็บของกันนะฮะ เดี๋ยวเรา ลูกหลานกินเขาแล้วไปเล่นน้ำจะเข้านะครับ เอาไว้ทริปหน้าพี่น้องทริปหน้าที่พาไปเที่ยวใส่ขึ้นไปกินข้าวปลาหมดนะครับติดตามครับสำหรับทริปนี้สวัสดีครับ
เออ